ไปเที่ยววังหลังกับเจเจครับผมนั่งเรือข้ามฟากดูแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเพลิดเพลินนะครับบรรยากาศก็ ดีมากๆครับไปช่วงบ่ายสามนะครับหลังที่ฝนหยุดตกนะครับข้ามเรือมาวังหลังครับที่วังหลังนะครับมีของกินเยอะมากๆครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับสามารถจะจับต้องได้ด้วยนะครับ นี่ครับอาหารนะครับเห็นปุ๊บนึกถึงบ้านเลยครับนี่คือปลาทูครับปลาทูนะครับแล้วก็ แต่ละอย่างก็อร่อยทั้งนั้นนะครับอันนี้ซื้อกลับบ้านครับ กล้วยช่ายนะครับผมแบบกล้วยช่ายนึ่งนะครับ นี่ครับผม ราคาก็ ไม่แพงด้วยแล้วก็อร่อยด้วยนะครับขนมถ้วยร้านนี้เคยกินแล้วครับอร่อยแล้วก็ฟิเวอร์ครับได้กาแฟนะอร่อยมากๆครับเดินต่อครับแต่นี่ครับทำของชอบของเจเจนะครับคือถั่วแปบครับถั่วแปบว้าวว้าวนะครับแป้งนี้นะครับไม่ต้องพูดครับนิ่มนะครับดูที่ยืด กินอย่างอร่อย พอไหมชิ้นหนึ่งไม่พอครับ <laughs> แป้งมันนิ่มมากนะครับมันอร่อยมากนะครับกินแบบ มีแรงที่จะเดินนะครับอร่อยครับเขาถามว่าอร่อยไหมอร่อยครับอร่อยนะครับก็ขอต่ออีกชิ้นหนึ่งนะครับ โอ้โห เนี่ยครับ ชอบเป็นคนที่ชอบกินถั่วแปบอยู่แล้วนะครับเพราะหน้าโบราณนะครับ <laughs> นี่ครับ หลังจากฝนตกนะครับเย็นตาโฟเจ้านี้อร่อยมากนะครับแล้วก็ดูสินะครับจะสั่งเย็นตาโฟถ้าอร่อยนะน้ำมันต้องร้อนๆแล้วก็เครื่องมันก็แบบต้องแน่นนะครับ สั่งเนี่ยนะครับ วุ้นเส้นเย็นตาโฟเชื่อไหมว่าเจแทบจะไม่ปรุงอะไรเลยนะครับผม ฝนหลังเนี่ยครับอากาศแบบร้อนๆได้ซดน้ำร้อนๆนะครับหลังจากฝนตกเนี่ย <laughs> มันแบบ โล่งคอมากๆนะครับอร่อยมากๆครับผมดูสิต้อนไว้นะครับเหลือเนี่ยครับเหลือเกี๊ยวนะครับจนสุดท้ายใครเคยกินแบบนี้เหมือนเจเจไหมครับเหลือของอร่อยไว้ครับสังเกตนะครับว่าน้ำซุปผมจะ กินมันหมดเลยครับ <laughs> ก็มันอร่อยจริงๆเนาะไม่ได้คุยนะครับ หลังจากที่เติมพลังก๋วยเตี๋ยว และถั่วแปบแล้วนะครับก็ซื้อนี่ครับกล้วยปิ้งกลับบ้านนะครับนี่ครับผมนะครับหลังจากนั้นก็เดินต่อครับนี่ครับคือแทมหมูยอทอดครับหมูยอทอด ด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแป้งนี้นิ่มนะครับเหมือนกับกล้วยทอดเลยครับผม มันจะนิ่มแบบแล้วก็แบบ กรอบนะครับตามด้วยน้ำจิ้มที่มันตัดกันกับความเลี่ยนนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเดินกินอย่างไม่แคร์อะไรแล้วเจเจอย่างมีความสุขนะครับ โอ้ช่างชีวิตนี้ช่างมีความสุขจังเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับเบเกอรี่นะครับขนมปังนะครับจะใส่ ขนมปังหมูยอเบคอนนะครับรวมกันนะครับอย่างอร่อยอร่อยดูนี่เนื้อแน่นๆขนมปังนิ่มมากๆนะครับกินอย่างอร่อยอร่อยอย่างมีความสุขครับหมดไปแล้วนะครับ1วันนะครับอย่างมีความสุขกับการที่เพลิดเพลินนะครับที่ได้มาวังหลังนะครับมาทุกครั้งก็ ฟิลทุกครั้งนะครับที่ได้กินของอร่อยอร่อยนะครับก็นั่งเรือกลับครับนั่งเรือกลับที่เตรียมตัวจะทำงานนะครับ ก็เก็บบรรยากาศดีๆมาให้ทุกคนนะครับจาก JJ ครับหนุ่มหน้ามนคนน่ารัก JJ ถ้าไปวันหลังอีกวังหลังอีกนะครับก็จะเก็บบรรยากาศดีๆมาให้นะครับแล้วก็หาสถานที่ใหม่ๆมาให้ดูอย่างเรื่อยๆนะครับจากหมอนวด JJ หนุ่มหน้ามนคนน่ารักสวัสดีครับบ๊ายบาย